Podcast Get Happy Retirement 60 ยังแจ๋ว วิธีดูแลตัวเองให้ดูดีและอ่อนกว่าวัย สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Get Happy Retirement Podcast ที่จะพาคุณไปใช้ชีวิต วัยเกษียณอย่างมีความสุข สุขภาพดี และมีชีวิตชีวา ฉันรู้ว่าหลายคนอาจกำลังนั่งฟังในระหว่าง การเดินออกกำลังกายยามเช้า หรืออาจกำลังจิบกาแฟหอมๆ ขอให้มีความสุขนะคะ วันนี้ ฉันมีหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ มาฝากทุกคนนั่นก็คือ 60 อัพยังแจ๋ว วิธีดูแลตัวเองให้ดูดีและอ่อนกว่าวัย เพราะฉันเชื่อว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถรู้สึกสดใสมีพลัง และดูดีได้เสมอค่ะ และก่อนที่เราจะเริ่มกัน ขอเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆให้ฟังนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันได้ไปงานรวมรุ่นและคุณรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น มีเพื่อนร่วมรุ่นคนหนึ่งที่ฉันไม่ได้เจอมา 20 ปี เดินเข้ามาทักและพูดว่า คุณต้องมีเคล็ดลับอะไรแน่ๆทำไมถึงดูอ่อนกว่าวัยขนาดนี้ ฉันยิ้มและตอบว่า ไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกค่ะ แค่ดูแลตัวเองสม่ำเสมอ และนั่นแหละคือ สาเหตุที่ฉันอยากแบ่งปันเคล็ดลับเหล่านี้กับทุกคนในวันนี้ค่ะ ช่วงที่ 1 ทำไมต้องดูแลตัวเองให้ดูดี อายุเป็นเพียงตัวเลข คำพูดนี้คุณอาจจะได้ยินบ่อย แต่มันเป็นความจริงค่ะ ความสวยงามไม่ได้ผูกติดกับความหนุ่มสาว แต่อยู่ที่การดูแลตัวเองต่างหาก ฉันเคยเจอคุณป้าวัย 75 ที่ร่างกายยังกระฉับกระเฉง หน้าตาสดใส ขณะที่บางคนอายุเพียง 50 กลับดูอ่อนล้า หน้าตาหมองคล้ำ ความแตกต่างนี้เกิดจากอะไรคะ ก็คือการดูแลตัวเองนั่นเอง ทำไมเราควรดูแลตัวเองให้ดูดีในวัยเกษียณล่ะคะ มีเหตุผลมากมายเลยค่ะ 1. สร้างความมั่นใจอย่างแท้จริง เวลาที่เราส่องกระจกแล้วเห็นตัวเองดูสดใส ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ดวงตาเป็นประกาย มันสร้างความรู้สึกดีจากภายใน ที่ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ ความมั่นใจนี้จะส่งผลต่อทุกๆด้าน ในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับลูกหลาน การเข้าสังคม หรือแม้แต่การทำกิจกรรมใหม่ๆ ฉันมีผู้ฟังคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เธอเริ่มดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เธอกล้าที่จะลองเรียนเต้นรำซึ่งเป็นสิ่งที่เธอฝันมาตลอดชีวิต แต่ไม่กล้าทำเพราะกลัวคนอื่นมอง 2. สุขภาพกายและใจดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีไม่เพียงทำให้เราดูดีขึ้น แต่ยังทำให้เรารู้สึกดีขึ้นด้วย ร่างกายที่แข็งแรงช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ทั้งเบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจ มีงานวิจัยล่าสุด จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่พบว่า ผู้สูงอายุที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ มีความเสี่ยงในการเป็นโรคความจำเสื่อม ลดลงถึง 53% เลยทีเดียวค่ะ 3. สร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่มีคุณภาพ เมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราจะมีแนวโน้มที่จะออกไปพบปะผู้คนมากขึ้น ซึ่งการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมเป็นหนึ่ง ในปัจจัยสำคัญของการมีอายุยืน และมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณลุงวัย 68 ปีท่านหนึ่ง เล่าให้ฉันฟังว่า หลังจากที่เขาเริ่มดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ลดน้ำหนักได้ 10 กิโลกรัม เขากลับมามีพลังมากขึ้น และตัดสินใจเข้าร่วมชมรมจักรยานในชุมชน ซึ่งทำให้เขาได้เพื่อนใหม่มากมาย และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 4. ชะลอความเสื่อมของร่างกายและจิตใจ เมื่อเรายังดูดีและรู้สึกดี สมองของเราก็จะยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเชื่อมั่นในตัวเอง ที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้เราท้าทายตัวเอง ด้วยกิจกรรมใหม่ๆ ซึ่งช่วยรักษาความคล่องแคล่วของสมอง ช่วงที่ 2 เคล็ดลับดูแลตัวเองให้ดูอ่อนกว่าวัย มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ เคล็ดลับการดูแลตัวเองให้ดูอ่อนกว่าวัย ที่ทุกคนสามารถทำได้จริง ไม่ต้องลงทุนมาก และเห็นผลชัดเจนค่ะ 1. ดูแลผิวพรรณให้สดใส เพราะผิวคือเสื้อผ้าชั้นแรกของเรา ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ผิวของเราในวัย 60 ฝ่ามีความต้องการที่แตกต่างจากวัยหนุ่มสาว ผิวเราผลิตน้ำมันน้อยลง ความชุ่มชื้นลดลง และการสร้างเซลล์ใหม่ก็ช้าลง แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะเรามีวิธีรับมือ สกินแคร์ที่เหมาะสมกับวัย ที่ไม่จำเป็นต้องแพง ไปเลือกใช้ครีมล้างหน้าที่อ่อนโยน ไม่มีส่วนผสมของสบู่ที่จะยิ่งทำให้ผิวแห้ง ครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของสารสำคัญ เช่นเซรามายด์ที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้น เรตินอล ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทาก่อนนอน และวิตามินซีช่วยให้ผิวกระจ่างใส ทาตอนเช้าครีมกันแดดคือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย แม้ว่าคุณจะอยู่ในบ้านทั้งวันก็ตาม SPF 30 ขึ้นไปทุกวัน หลายคนไม่รู้ว่า 80% ของริ้วรอยบนใบหน้าเกิดจากแสงแดดทั้งนั้นค่ะ น้ำคือกุญแจสำคัญ ดื่มน้ำวันละ 8-19 ผิวที่ขาดน้ำจะดูแห้ง หย่อนคล้อย และเห็นริ้วรอยชัดเจน ฉันมีเคล็ดลับเล็กๆ คือ แต่ละเช้า ฉันจะเตรียมขวดน้ำขนาด 1 ลิตร 2 ขวด วางไว้ที่โต๊ะ และตั้งเป้าว่าจะดื่มให้หมดก่อนเข้านอน ค่ะ อาหารที่ช่วยบำรุงผิว ปลาที่มีโอเมก้า 3 สูง เช่นปลาแซลมอนปลาทูปลาซาดีนผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ถั่วและธัญพืชที่อุดมไปด้วยวิตามินเอ เช่นอัลมอนด์วอลนัทและชาเขียว ซึ่งนอกจากดื่มแล้ว คุณยังสามารถนำถุงชาที่ชงแล้ว มาประคบตาเพื่อลดอาการบวมใต้ตาได้ด้วยค่ะ เพื่อนฉันคนหนึ่งอายุ 65 ปี ผิวเธอสวยมาก จนคนอื่นคิดว่าเธออายุเพียง 50 ต้นๆเท่านั้น เธอบอกความลับคือ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ ทาผิวหลังอาบน้ำทุกวัน เป็นเวลา 20 ปี และที่สำคัญคือ เธอไม่เคยนอนดึกเลยค่ะ 2. กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ คุณคือสิ่งที่คุณกิน อาหารไม่เพียงส่งผลต่อ น้ำหนักและสุขภาพภายในเท่านั้น แต่ยังมีผลโดยตรงต่อผิวพรรณ ความกระปรี้กระเปร่า และแม้แต่อารมณ์ของเราด้วย สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงและน้ำตาล เป็นศัตรูตัวร้ายของผิวสวย มันทำให้เกิดกระบวนการ glycation ซึ่งทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินในผิว ทำให้ผิวเหี่ยวย่นเร็วขึ้นและอาหารทอด ไม่เพียงทำให้อ้วน แต่ยังเพิ่มการอักเสบในร่างกาย ซึ่งเร่งให้เกิดริ้วรอยและปัญหาผิวอื่นๆและแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายขาดน้ำ และรบกวนการนอนหลับที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นเวลาสำคัญที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองเนื้อแดง ในปริมาณมาก เพิ่มโอกาสเกิดการอักเสบในร่างกาย สิ่งที่ควรเพิ่มในมื้ออาหารผักใบเขียว เช่นคะน้า ผักโขม บรอกโคลี อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยต่อต้านความเสื่อมของเซลล์ผลไม้สีสด ยิ่งมีสีสันมาก ยิ่งมีประโยชน์มาก แต่ละสีมีสารอาหารที่แตกต่างกัน ฉันพยายามทานผลไม้ให้ได้5สีทุกวันโปรตีนคุณภาพดี เช่นปลา ไข่ ถั่ว นมและผลิตภัณฑ์จากนม ช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ไขมันดี จากน้ำมันมะกอก อะโวคาโด ถั่ว และเมล็ดธัญพืช ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิว เคล็ดลับจากคุณหมอที่ฉันไปพบมา คือการแบ่งจานอาหารเป็น3ส่วน ครึ่งจานคือผัก 1/4คือโปรตีน และอีก1/4คือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นข้าวกล้อง หรือมันฝรั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จะช่วยต่อสู้กับกระบวนการออกซิเดชันในร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของความชรา ได้แก่มะเขือเทศ แครอท บลูเบอร์รี่ ช็อกโกแลตดำ และชาเขียว 3. ออกกำลังกายเป็นประจำ ยิ่งขยับยิ่งกระฉับกระเฉง การออกกำลังกาย ไม่ใช่แค่เรื่องของการควบคุมน้ำหนัก แต่มีผลต่อสุขภาพโดยรวม และความอ่อนเยาว์ของเราอย่างมาก ประโยชน์ของการออกกำลังกายสำหรับวัย 60 ฝ่าเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ทำให้ออกซิเจนและสารอาหาร ไปเลี้ยงผิวและอวัยวะต่างๆได้ดีขึ้น ผลลัพธ์คือผิวเปล่งปลั่ง กระจ่างใสขึ้น กระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน หรือสารแห่งความสุข ช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของริ้วรอยก่อนวัยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งมีแนวโน้มลดลงเมื่ออายุมากขึ้น ทำให้ดูสูงโปร่งกระชับ แทนที่จะดูย่อยและหย่อนคล้อย กิจกรรมที่เหมาะสมกับวัยเกษียณเดินเร็ว เป็นการออกกำลังกายที่ใครๆ ก็ทำได้ใช้เวลาเพียง 30 นาทีต่อวัน 5 วันต่อสัปดาห์ก็เห็นผลแล้ว ฉันเริ่มจากการเดินรอบหมู่บ้าน และค่อยๆเพิ่มระยะทางขึ้นเรื่อยๆโยคะหรือไทชี ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น การทรงตัวและสมาธิ อีกทั้งยังช่วยลดความตึงเครียดได้ดีมาก ว่ายน้ำ เป็นการออกกำลังกายแบบ Low Impact ที่เหมาะสำหรับผู้มีปัญหาข้อต่อ ฉันมีเพื่อนที่มีปัญหาข้อเข่า หลังจากที่เริ่มว่ายน้ำสัปดาห์ละ3 ครั้ง เธอรู้สึกปวดเข่าน้อยลงมาก การฝึกกล้ามเนื้อด้วยน้ำหนักเบาๆ ช่วยชะลอการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ จะเริ่มจากการใช้ขวดน้ำเป็นดัมเบลก็ได้ค่ะและเต้นรำ นอกจากสนุกแล้ว ยังช่วยเผาผลาญแคลอรี่ เพิ่มความคล่องแคล่ว และทำให้อารมณ์ดีด้วย ฉันเองเริ่มจากการเดินทุกเช้า 30 นาที ใน 3 เดือนแรกหลังเกษียณ จากนั้นค่อยๆเพิ่มเป็นการวิ่งเหยาะๆสลับกับเดิน และตอนนี้ฉันสามารถวิ่งได้ต่อเนื่อง 20 นาที แล้วค่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก และที่สำคัญคือ รู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงและกระฉับกระเฉงขึ้นมาก อย่าลืมนะคะว่า การออกกำลังกาย ไม่จำเป็นต้องหักโหม เริ่มจากน้อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือความสม่ำเสมอ การออกกำลังกายเบาๆ แต่ทำทุกวัน ดีกว่าการออกกำลังหนักๆ แล้วหยุดไปเลยหลายวัน 4. นอนหลับให้เพียงพอ ความงามที่มาจากการพักผ่อนที่ดี การนอนหลับที่มีคุณภาพ คือหัวใจสำคัญของความอ่อนเยาว์ ช่วงเวลานี้เอง ที่ร่างกายซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณ กล้ามเนื้อ หรือระบบภูมิคุ้มกัน ทำไมการนอนหลับจึงสำคัญมาก ในระหว่างที่เรานอนหลับ ร่างกายหลั่งฮอร์โมนการเจริญเติบโต โกรทฮอร์โมน ซึ่งช่วยซ่อมแซมเซลล์ การนอนไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายผลิตคอร์ติซอล ฮอร์โมนความเครียดมากขึ้น ซึ่งทำลายคอลลาเจนในผิว และผู้หญิงที่นอนหลับดีมีแนวโน้มที่จะมีผิวชุ่มชื้นกว่า และฟื้นตัวจากความเสียหายจากแสงแดดได้เร็วกว่า เคล็ดลับการนอนหลับอย่างมีคุณภาพไปสร้างกิจวัตรก่อนนอน เข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวัน แม้ในวันหยุดไปดูแลสภาพแวดล้อมการนอน ห้องนอนควรเย็นสบาย ประมาณ 18-20 องศา มืดและเงียบหลีกเลี่ยงแสงสีฟ้า จากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนนอน หลีกเลี่ยงคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ นอช่วงบ่ายถึงเย็นไปลองดื่มชาสมุนไพร เช่นชาคาโมไมล์หรือชาตะไคร้ ที่ช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน ฉันเองมักจะอ่านหนังสือเล่มโปรดสักพักก่อนที่จะปิดไฟนอน และพยายามเข้านอนก่อน4 ทุ่มทุกคืน เพราะช่วงเวลาที่ร่างกาย ฟื้นฟูตัวเองดีที่สุดคือช่วง 22-2 นาฬิกา มีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่ฉันทำทุกคืนคือ ทาครีมบำรุงผิวหน้า และทาน้ำมันอาร์แกนบนปลายผม เพื่อป้องกันผมแห้งเสีย คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างภายในไม่กี่สัปดาห์ค่ะ 5. จัดการความเครียด ความกังวลทำให้แก่เร็ว ความเครียดอาจเป็นสาเหตุหลักของความชราก่อนวัย แต่น้อยคนจะตระหนักถึงผลกระทบของมัน ต่อสุขภาพและความงาม ความเครียดเรื้อรังทำให้ร่างกายผลิตคอร์ติซอลในปริมาณสูง ซึ่งส่งผลร้ายแรงต่อผิวพรรณและระบบต่างๆในร่างกาย ผลกระทบของความเครียดต่อความงามจะเร่งการเกิดริ้วรอยจะทำให้ผิวแห้งหมองคล้ำจะทำให้ผมร่วงหรือหงอกก่อนวัย จะทำให้นอนไม่หลับ ซึ่งส่งผลต่อการฟื้นฟูของร่างกาย วิธีจัดการความเครียดอย่างมีประสิทธิภาพ การทำสมาธิแม้เพียง 10 นาทีต่อวัน ก็ช่วยลดระดับคอร์ติซอลในร่างกายได้ การหายใจลึกๆ เทคนิคการหายใจแบบ 4-7-8 หายใจเข้า 4 วินาที กลั้นไว้ 7 วินาที หายใจออก 8 วินาที ช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติสงบลงได้อย่างรวดเร็ว กิจกรรมที่สร้างความสุข ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ วาดรูป ร้องเพลงหรืออ่านหนังสือ การใช้เวลาในธรรมชาติ มีงานวิจัยที่พบว่า การอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเพียง 20 นาทีต่อวัน ช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้อย่างมาก คุณยายอายุ 72 ปี เล่าให้ฉันฟังว่า เธอเริ่มเรียนโยคะหลังเกษียณ และรู้สึกว่าตัวเองอ่อนเยาว์ลง ทั้งร่างกายและจิตใจ เธอบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป10 ปีเลยทีเดียว 6. แต่งตัวให้เหมาะสมกับวัยแต่ยังคงทันสมัย การแต่งตัวมีผลต่อความรู้สึก และการรับรู้ของผู้อื่นที่มีต่อเรามาก คนที่แต่งตัวทันสมัย เหมาะสมกับวัยและรูปร่าง มักจะดูอ่อนกว่าวัยเสมอ เคล็ดลับการแต่งตัวให้ดูอ่อนเยาว์ รู้จักรูปร่างของตัวเอง และเลือกเสื้อผ้าที่เน้นจุดเด่น อำพรางจุดด้อย เลือกเสื้อผ้าที่พอดีตัว ไม่หลวมหรือคับจนเกินไป ใช้สีสันสดใสแต่ไม่ฉูดฉาดเกินไป เพิ่มความสดชื่นให้ใบหน้า เลือกเนื้อผ้าคุณภาพดี ที่ไหลลื่นไม่ยับง่าย และอัปเดตแว่นตาและทรงผม ให้ทันสมัยอยู่เสมอ เครื่องประดับชิ้นสวย ช่วยเพิ่มความมีชีวิตชีวา ฉันชอบคำแนะนำจากสไตลิสต์ที่บอกว่า แต่งตัวให้เหมาะกับอายุที่คุณรู้สึก ไม่ใช่อายุที่อยู่ในบัตรประชาชน สำหรับฉันนั่นหมายถึง กางเกงยีนสวยๆกับเสื้อผ้าสบายๆแต่ดูดี และรองเท้าที่ทั้งสวยและใส่สบาย 7. ดูแลทรงผมให้ดูสวยและอ่อนเยาว์ ผมคือกรอบรูปของใบหน้า ทรงผมที่เหมาะสม สามารถพลิกโฉมคุณได้อย่างน่าประหลาดใจ เคล็ดลับดูแลผมให้สวยในวัยเกษียณ เลือกทรงผมที่เหมาะกับรูปหน้า และไม่ต้องดูแลยากผมสั้นถึงกลาง มักจะทำให้ดูอ่อนกว่าวัย สีผมธรรมชาติ หรือสีที่อ่อนกว่าสีธรรมชาติเล็กน้อย จะทำให้ใบหน้าดูสว่างขึ้น ใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับผมแห้งหรือผมบางโดยเฉพาะ หลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนกับผมบ่อยๆ เช่นไดร์หนีบหรือม้วนผม คุณลุงวัย 67 ปีท่านหนึ่ง เล่าให้ฉันฟังว่า หลังจากที่เขาเปลี่ยนทรงผม ตามคำแนะนำของช่างผมมืออาชีพ เขารู้สึกว่าตัวเองดูอ่อนลงอย่างน้อย 5 ปี และได้รับคำชมมากมาย จากเพื่อนๆและครอบครัว 8. สร้างทัศนคติเชิงบวก ความสุขทำให้อ่อนเยาว์ จิตใจเป็นกุญแจสำคัญของความอ่อนเยาว์ คนที่มีทัศนคติเชิงบวก มักดูอ่อนกว่าวัยเสมอ วิธีสร้างทัศนคติเชิงบวก ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต ทุกเช้าหรือก่อนนอน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เช่นภาษา เครื่องดนตรีหรืองานอดิเรกพบปะผู้คนได้ย่อเฉพาะคนที่มีพลังบวก และสร้างแรงบันดาลใจ หาเหตุผลให้ยิ้มและหัวเราะ ดูหนังตลกอ่านการ์ตูนหรือดูวิดีโอขำๆ ไปทำงานจิตอาสา การช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุข ฉันเองเริ่มจดบันทึก สิ่งที่ขอบคุณทุกคืนก่อนนอน แค่3อย่างต่อวัน และรู้สึกว่าจิตใจเบาสบายขึ้นมาก ความเครียดลดลง และคนรอบข้างบอกว่าฉันยิ้มมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าทำให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วย โอเคผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน เราได้พูดคุยกันถึงเคล็ดลับ ทั้ง 8 ข้อแล้ว ซึ่งฉันอยากจะสรุปสั้นๆอีกครั้งว่า การดูแลตัวเองให้ดูอ่อนกว่าวัยนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับการปกปิดอายุที่แท้จริง แต่เป็นการเฉลิมฉลองในแต่ละวัยอย่างสง่างาม จำไว้นะคะว่า คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ความอ่อนเยาว์ แต่อยู่ที่ประสบการณ์ ปัญญา และความเข้าใจชีวิตที่เพิ่มขึ้นตามวัย สิ่งที่เราทำวันนี้ ไม่ใช่เพื่อให้ดูเหมือนวัยรุ่น แต่เป็นการดูแลตัวเอง เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิต ในแต่ละวันอย่างมีพลัง มีความสุข และสนุก กับทุกนาทีของชีวิตหลังเกษียณ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี และส่งท้ายด้วยคำพูดโปรดของฉัน อายุเป็นเพียงตัวเลข แต่ความสุขและสุขภาพดี เป็นทางเลือกของเรา พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง เกษียณสุข Happy Retirement ค่ะ สวัสดีค่ะ